เจ้าพากันไปไส ไปทะเลเหรอ แหลมบาลีฮายครับที่นี่ แหลมบาลีฮาย ซื้อตั๋วก่อนครับ เหลือ 10 นาที อ้าว หวุดหวิด คนเยอะมาก ซื้อตั๋วขึ้นเรือกัน เรือจะออกแล้ว เรือจะแล้ว รถข้างหลัง
ไปข้างในไหมครับ
บุญนำพาให้รถราชรถมารับ บุญนำพาให้ราชรถมารับ โอ้ย ฉิวเลยอะ วิ่งฉิวเลยอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมคนเยอะอย่างนี้ ทำไมคนเยอะอย่างนี้ โอ้โห มีแต่แขก ทัวร์แขก ชาวต่างชาติเยอะมาก สุดยอดเลย ครั้งแรก ไม่เสียตังค์นะครับ นั่งรถกอล์ฟ แต่ว่าวิ่งเร็วมาก ฮะ พัทยา ครั้งแรกนะครับ ที่มาแหลมบาลีฮาย
ครับผม
กี่บาทครับ อ๋อ ฟรีใช่ไหม ลืม ไป ไป นั่งเรือไปแล้ว ท่านะครับ น้ำคนละสี โอ้ย โยกจัง หิวข้าวเลย โอ้โห สะเทือนถึงตับ นี่แหละครับ เกาะล้าน เทียบท่า บ้านริมน้ำ เข้าห้องพักกันครับผม คลื่นแรงมากครับ นี่เลย เราอยู่ห้องเบอร์ 1 มาแล้วอาหาร น่ากินมากเลย น่าอร่อยมาก เราหิวอะ <laughs> จะเอาไหน อันนี้ใช่ไหม ข้าวผัดฉันอะ เดี๋ยวส่องไป เดี๋ยวเขารถชน ส่องไป
เนี่ยไปกับเขานะ ไปกับเขาไป
มันไม่เห็น เห็นนะ มันไม่มี ทำไมมันโยกซ้ายโยกซ้าย หรือว่า